ปี
ไม่ใช่ในรอบปีในชีวิตกูนี่แหละ ที่เป็นไลฟ์คนเดียวที่นานที่สุดนะครับ ทุกคนวันนี้มันนานจริงๆมันนานกว่าที่คิดนะครับ ก็อยากจะมา วันสุดท้ายของปีแล้ว จริงๆมัน ใจหายมากเลยอะ รอเล่นจริงๆไม่ได้ใจหายขนาดนั้นหรอก
เอา อะไรวะเนี่ย
ทำไมช่างทำผมไม่ทำผมให้อ่ะพี่วอ
กำหมัด
กำหมัดแล้วนะ อืม ทุกคนผมไลฟ์มากี่นาทีแล้วเนี่ย
นี่คือเราจะไลฟ์กี่นาทีอะ
แล้วไลฟ์ไปเรื่อยๆรอ ก็อยากจะมาแบบ
ไม่เราจะไลฟ์ตั้งแต่ตอนเนี้ยถึงเขาดาว
ใช่ <laughs> แบตไม่หมดก่อนนะวะ ก็จะมา Happy New Year นะครับก่อน Pre Happy New Year แล้วกัน ก็อยากให้ทุกคนแบบ มีความสุขนะครับมีความสุขมากๆแล้วก็ ขอให้ผ่านวิกฤตปีนี้ไปด้วยกันนะครับปีปีนี้ก็ อาจจะมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะครับปีหน้าก็ขอให้มัน สบายแล้วก็เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับ ใช่ครับขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันพารากอนนะครับ
ไปแล้วนะป้ายไฟ มาแล้วนะ
ไม่ได้จัดนะครับอย่าไปนะครับ
ตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บตุ๊บตุ๊บทำเลยตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บตุ๊บตุ๊บให้ตุ๊บติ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 ๊บ เฮ้ยเขาบอกว่าร้องเพลงให้ฟังหน่อย
มาดิณดลขอสักเพลงหนึ่งนี่
อ่ะกลัว
เออมาเลย
ทำไมผมเป็นคนหลง โอ้ย
ว้าว
โอ้ยอนันต์อยู่ไหน
อานันต์อยู่ไหนล่ะครับ นั่นน่ะสิ
เอาแล้ว
ได้เดี๋ยวไปรอพารากอนนะคะ ใจเย็นคุณ คุณไปรอเนี่ย คุณอาจจะต้องรอไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งกว่าผมจะไปอีกครั้งหนึ่งนะ
รอ โอ้ยคุณนัท
โอ้ยคุณนัทขอดูซิกแพคหน่อย
โอ้
ฮาลาดปะเนี่ย
ย ฮาราจูกุ
ฮาราจูกุปะเนี่ย วาวซ่านะครับ
อ่ะจริงไอคืออะไรเพลงเหรอ
เออ
เฮ้ย
สักหนึ่งแมตช์เหรอ
เขาบอกสักหนึ่งแมตช์ว่ะ <coughs> เฮ้ยดีเลยเยอะอยู่นะ
พี่วอไม่มาดู story หนูเลย
โอ้โห
<laughs> ก็ต้องบอกต้องบอกว่า พี่ก็ต้องจริงๆพี่ดูหมดนะแต่แต่มันมันให้จำกัดแค่สามชั่วโมงนะครับ
จริงเหรอ
เออพอเข้าแอปไปมันมันจะให้เราดูได้แค่แบบสามชั่วโมงย้อนหลังเราก็จะดูได้แค่นั้นนะ
อ่า
ก็ พยายามดูให้ครบอยู่นะครับ
เฮ้ยคุณอ่านจัง
ขอหนึ่งเพลงครับ มอบเป็นของขวัญปีใหม่
อยากใส่ Converse แล้วก็ไปเตะ
เพลงอะไรเดีย
Happy birthday to you
อ่าโอเคเดี๋ยวขอหนึ่งบทเพลง วันนี้เป็นวันปีใหม่ วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ ตอนเที่ยงคืนจะไลฟ์ไหมอีกไหมครับ หืม
คง <laughs> คงจะไม่ได้อยู่ถึง
ครับผมเดี๋ยว ค่อยว่ากันแล้วกัน
คนพูดภาษาสเปน
เฮ้ย ทุกคนไปไป ไปเที่ยวไหนบ้าง อยู่ไหนกันบ้างครับ ช้าอีกแล้วทุกคนทุกคนช้ามาก
คือคนแท็กผมมาแล้วก็บอกว่า
คือผมถามไปตั้ง
หยุดหล่อได้แล้วงงแต่ว่า
เจ็ดวินาทีแล้วแต่คุณไม่ตอบ
เอ้ย
ไม่มีใครตอบผมเลย
ให้เขาแบบ delay เลยนะ
อ๋อ
real time เกิน ใช่ลิฟอะไรคะ
เป็น <laughs> ออฟิลเตอร์ครับมันเปื้อนฟันใช่ไหมครับ
เฮ้ยมีเปื้อนฟันด้วยเหรอ
เนี่ยเนี่ยมันมันมันเปื้อนฟันอยู่ <laughs> ขอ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 โทษด้วยนะครับที่
ฟิลเตอร์เนียนอยู่นะ
มันติดบั๊ก
โอ้ยแก้มแดงมาก เฮ้ยฟิลเตอร์เปื้อนฟันว่ะ
เออ เปลี่ยนละ พูดสกูขาดความมั่นใจเลยไอ้นาดล
<laughs> ช็อต
อุ้ย อุ้ย หน้าวิงมากหน้าเงา
แก้มแดงแดงจะไว้ใจได้กา
อ่าสวัสดีครับ
เราว่าเราต้องมีคอนเทนต์แล้วไหนๆว่า
แก้มแดงๆจะไว้ใจได้กา
ไหนๆก็แบบไม่เคยมาไลฟ์นานๆเฮ้ย
อยู่บ้านเหรอครับ
คนนี้น่าคุ้นๆว่ะ
เราต้องหาคอนเทนต์ทำเหรอแต่ว่าแต่คอนเทนต์อะไรวะ
เราต้องไลฟ์กับ ทุกคนที่ส่งคำขอมา
จริงวะเนี่ย
เฮ้ยเราสุ่มได้อะ เป็นครั้งสุดท้ายแห่งปีที่เราจะได้ไลฟ์กับ
จะเป็นนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายของของปีนี้แล้วครับที่ผมจะมาไลฟ์
ใช่
ก็
น่าเศร้านะ
รู้สึกใจหายอยู่เหมือนกัน
<laughs> พรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่
คือวันสุดท้ายแล้วทุกคน
ต้องแล้ววะซีนดราม่า
พี่วานเมนน้องหน่อย ถ้าอ่านน้องจะไปอาบน้ำเลย
ยังเหรอสามโมงสามโมงแล้วนะลูกพี่
ยังเหรอคุณ
เฮ้ยเขาบอกว่า ช่างมันเถอะ
เอาอะไรวะ
ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันจะลำบาก
ทำไมครับ
โอ้ย
คิดถึง อ่าครับผม คิดถึงนะครับ จริงๆไม่ได้คิดถึงหรอก พูดเป็นงั้นแหละ
โอ้ย
<laughs>
แรงมาก
แรงวะ
กดบล็อกแล้วนะ
แรงวะ
กดบล็อกแล้วนะ
แรงอยู่นะ
โอ้ยพี่โซ
มีพี่โซด้วยไหนพี่โซ
เนี่ย ใจหายบ่อยมากหายใจยัง
อุ้ย อ่า ในเมื่อเราไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรด้วยครับ ก็
ภาษาเหนือวะสักหน่อยไป โอ้ยคิง
จะเอาอ่ะ
จากกำบอ
จะ อ่า นี่คือยืนรุมดูกันห้าเครื่องกลางห้าง พารากอนหรือเปล่า พารากอนแสดงว่าคุณจะไปดูผมใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
ผมไม่ได้จัดแล้วนะครับ
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะว่า
ว่าคุณไม่อ่านข่าวนะ คุณโบวอซี
ขอยิ้มกระชากใจหน่อยค่ะพี่ อ่ะได้ครับ แต่ว่ามันจะเป็นยิ้มสุดท้ายของ ของปีนี้แล้วที่ผมจะทำ
ยิ้มแบบกระตุกจิตอะ
ยิ้มแบบกระตุกจิต กระชากใจ
<laughs> เน็ตกระตุกปะเนี่ย
ไม่นะ
เน็ตคุณเหรอเนี่ย
แพลนกล้องไปทางนาดลหน่อยค่ะ อ่านี่ครับ
เดี๋ยวเห็นว่าผมโป๊อยู่
ใช่ เฮ้ยคุณจะดีเหรอ
ไอ้
เฮ้ย แค่นี้พอ
ยี่สิบบวกมาเนี่ย
พี่วอให้กำลังใจหนูหน่อย หนูจะเล่นเกม ก็
เล่นเกมก็เอานะ
วอ ก็สู้ๆนะครับ อย่าหัวร้อนแล้วกัน
อะไรวะเนี่ย
ช่วยคิดหน่อยค่ะ เอาอะไรไปจับฉลากดี
เฮ้ย budget เท่าไหร่
แต่ต้องต้องบอกก่อนนะครับ ว่างบงบงบเท่าไหร่
ถ้าสมมติมีงบสักสามร้อยจับอะไรเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นประมาณสองสามร้อย
ผมมีครั้งหนึ่งห้าสิบบาท
เฮ้ย
ผมเลยเอาข้าวมันไก่ไปไปจับฉลาก พร้อมน้ำซุปด้วย
ก็คือ <laughs> เอาไปตั้งแต่เช้าจับตอนเย็น
แล้วก็ อุ่นๆเลยครับน้ำซุป ก็ถูกใจกันไปนะครับ ข้าวมันไก่ก็เป็น
โอ้ยเขาถามว่าพี่วอมีแผนจะมาเชียงใหม่ไหม
สิ่งที่อร่อย ไม่ <laughs> ไม่ เดี๋ยวดูเวลากันนะครับ อาจ
ปีนี้ก็แบบทำงานทำงานเยอะ
อาจจะได้ไปแหละ อาจจะได้ไปแหละ เที่ยวเชียงใหม่ก็ ก็ไว้มีโอกาสก็จะได้ไปอยู่นะครับ ก็อยากไปจริงๆอ่ะ อยากไปเชียงใหม่นะ
อืมอยากลงหลักปักฐาน
<laughs> จริงๆก็อยากไปมาเที่ยวเชียงใหม่ อยากอยากไปเขาน์ดาวน์เชียงใหม่แหละ
อืม
อืม แต่ว่า
ที่ไหนอะอยากไป ไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวไว้ค่อยเก็บไว้คิด
ผมไม่ได้อยู่นะ <laughs> ตอนนี้ผม
เฮ้ย
ตอนนี้ผมไม่
เราอย่าเราอย่าดิ เราอย่าดิ งบสี่ร้อยว่ะ ควรจะซื้ออะไรดี
<laughs> งบสี่ร้อยเหรอ <coughs> ผมว่าคุณเอาตังค์แล้วก็ไปยื่นให้เขาเลยดีกว่า
ให้เอาไปหาเอาเอง
ให้เขาไปหาเอง เพราะว่าบางที
การเลือกของขวัญเนี่ยต้อง impact
ใช่ แต่แต่แต่บางทีมันก็อาจจะเป็นเสน่ห์ได้นะ แบบ พอเราให้เงินไปเขาก็ไม่ มันไม่เกิดคุณค่า เพราะฉะนั้นผมจะ
ซื้อหุ้นได้ไหม
ซื้ออะไร สี่ร้อยบาท คุณจะเอาหุ้นอะไรครับ ราคาสี่ร้อยคุณจะซื้อหุ้นอะไร คุณก็จะได้ซื้อแต่หุ้นที่แบบ
ปอกแปกว่ะ
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงบาทอะ
ไอ้ตาวน่ารัก
พูดถึงหุ้นนะครับ
ยังไงฮะ
ใครซื้อเดลต้าไปบ้างครับ เป็นไงบ้าง
ซื้อตอนแปดร้อยได้ไหม
โอ้เดลต้านี่คือ ไม่คิดไม่ฝันนะ
ใครที่ซื้อตอนแปดร้อยนี่คือแบบ กำหมัดอะ
ผมเกือบจะ
เกือบแล้วเหรอ
เกือบจะชาร์จไปสักไม้หนึ่งแล้วนะครับ
ก้าวขาเข้าไปแล้ว
ดีนะ ไม่เหลือเงินให้เล่นละ เพราะเล่นตัวอื่นไปหมดละ
คือเล่นหุ้นแหละ โอ้ยพี่อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์
เล่น <laughs> โอ้โห เปลี่ยน เปลี่ยนเลยเหรอ่ะ โอ้โห ไม่ให้ตอบนะ ฟิลเตอร์สาวมาก พี่วอ เฮ้ย
มันไม่ได้อยู่ที่ฟิลเตอร์แล้วทำยังไง
ขาดความมั่นใจอีกแล้ว ผม ผมเปลี่ยนเลย คุณพูดอย่างเงี้ย อ่าได้ สกายนะครับ eating live ดีกว่า
โอ้ย เขาบอกว่าทักแทนทักตุ้ยทักทายแฟนๆเกาหลีหน่อยค่ะ
เออ อันยองฮาเซโยครับ
안녕하세요
คุณผม
감사합니다
ดีนะผมมีเพลงหากินเกาหลีอยู่แล้ว
เฮ้ย
เพลงนึง
อย่าบอกนะ ควันใจเราเนี่ย เกาหลีนะ อืม มันเขียนว่าอะไรวะ เบอร์อยู่นะ อืม
เรื่องดีๆของปีนี้มีคน มีคน เมนมาว่าเรื่องดีๆของปีนี้นะครับ
จัดไปหนึ่ง อ่ะ
เขาเขาเขาถามเราหรือว่าเขาเขาตอบอะ
คาดหวัง เรื่องดีๆของวันนี้นะคะ
เรื่องดีๆของปีนี้นะครับ
เอาละซีนดราม่าต้องมาแล้ว อิมแพกแน่อันเนี้ยอ่ะตั้งตารอเลย
คือ จำไม่ได้ละ
อ้าว
เรื่องดีๆของปีนี้โอ้ยมีเยอะ แต่ผมไม่เล่าหรอก
ทำไมฮะ
ผมจำไม่ได้ครับ คนถามแบบ จ้อเกินอะ ร้องร้องเพลงให้ฟังหน่อยพี่วอ เอ้ยอนดลจัดจัดมาดิสักสักเพลงเขาแบบขอมาเยอะละ
เพลงอะไรดีวะ ไหนๆเขาก็ขอมาแล้วใช่ไหม
ใช่
เช่ากีตาร์ดีกว่า
ไม่มีกีตาร์นะครับ เช่ากีตาร์แสดงว่าคุณอยู่ข้างนอกใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ย อย่าบอกนะ
คุณ คุณ
มาเที่ยวเหรอ
อยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
นี่เรามาเที่ยวเหรอเนี่ย
พี่วอคะเขาดาวแล้วเราต้องปลอบหรือไม่หรือเปล่า เขาเขาดาวแล้วเราต้องปลอบไหม
เราน่าจะกระทืบนะ
เออเราน่าจะกระทืบเขามาก
หมายถึงคนที่ดาวอะ
เขาดาวเราก็ชุบ
เฮ้ย
นั่นมันในเกมนะครับ
ใช่ฮะเขาดาว
ไม่ได้
เฮ้ย Free Fire เหรอ อย่าบอกนะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า tie-in หรือเปล่า
สปอนเซอร์เหรอเนี่ย นี่ไลฟ์ไลฟ์ยังมีเลยเหรอ
ที่มาไลฟ์เนี่ยคือ คือเป็นงานหรือเปล่า
อีบ้าเลย แล้วห้องที่เราอยู่เนี่ย อย่าบอกนะ
อย่า
ห้องที่เราอยู่ก็มีเหรอ
อย่า tie-in อะไรหรือเปล่าไม่มีนะครับ
อืม
มีมีชาวเน็ตท่านหนึ่งบอกว่าเปลี่ยนฟิลเตอร์เหอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมขอเหตุผลนะฮะ
อ่ะผมเปลี่ยนให้ก็ได้ผมตามใจคุณ
เฮ้ย
เป็นอย่างนี้แล้วกัน
พี่ไฟโอเหรอ
โอเคไหมโอเคขึ้นเปล่าครับ
พี่วอมีแผนจะแบบต่อปอโทไหมคะ
ปอโทเหรอจริงๆผมอยากไอ้นี่นะ เอาเปลี่ยน
โอ้เปลี่ยนนะเฮียบังหน้า
<laughs> ปอโทเหรอครับจริงๆจริงๆผมอยากเรียนต่อนะมันรู้สึกว่ารู้สึก ชอบ feel feel เรียนอะ เรียนหนังสือแบบ มันมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะแต่ว่าที่ผมเกลียดที่สุดคือการทำ book ทำเล่มนะครับ พอคิดถึงว่าเราต้องมาทำเล่มผมก็เลย
paper เหรอ
เออ ไม่เรียนดีกว่า ผมตัดสินใจไม่เรียนปอโทเพราะว่าผมขี้เกียจทำวิทยานิพนธ์ ทำได้ทำ thesis ได้อยู่แต่ว่าไม่อยากทำเล่ม
มันต่างกันยังไง thesis กับเล่ม
คือ ทำโปรเจกต์อะ ได้แต่ว่าไม่อยากทำเล่มที่มันเป็นทางการอะคือผมมีปัญหากับเล่มตอนเรียนปอตรี
อ่า
แบบหนักจริงๆอะ ซึ่งแบบมีปัญหากับอาจารย์มีปัญหากับอะไรแล้วผมก็เลยแบบ
ปัญหาอาจจะอยู่ที่อาจารย์
เซ็ง ใช่ ไม่ใช่นะครับเฮ้ยอาจารย์ฟอผมอยู่เปล่าวะ อาจารย์ดูกูเปล่าวะ
อาจจะมีหลายท่านไงอาจารย์
อาจารย์ท่าน ต่อคณะจิตวิทยา
เฮ้ยน่าสนใจ
เฮ้ย
ปรัชญาดีกว่า philosophy
Philosophy Logic Logic เราจบ ไอ ดี เดี๋ยวทำเล่มให้ ได้นะถ้ามีคนทำเล่มให้ผมอ่ะผมเรียนต่อโทเลย
เฮ้ยเส้นเหรอ
จริงๆ
ใต้โต๊ะปะเนี่ย
ขออย่างเดียวอย่าอย่าให้ผมได้ทำเล่มมันมันเป็นอะไรที่หดหู่มากอะทุกคน ผมต้องตั้งนาฬิกาปลุกแล้วก็ ตื่นมาแล้วเพื่อที่จะต้องทำเล่มแล้วผมอยากร้องไห้ แต่ว่าทำอย่างอื่นอะทำได้แบบ
อย่าบอกนะ
ทำ product ทำสเก็ตทำอะไรเงี้ยเออ
โปรเจกต์เหรอ อ๋อโอเค
แต่เล่มน่ะไม่ไหวจริง ผมขี้เกียจจัดสารบัญให้มันตรงหน้าแบบ มันมันท้ออ่ะ
แล้วคือถ้าแบบแก้แก้เนื้อหาอะไรนิดนึงคือไปหมดเลยนะ
ที่จะต้องมา เออแล้วมันมันต้องเคาะให้มันตรงอ่ะแล้วพอผมต้องไปแก้พอผมแก้เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วคราวเนี้ยไอ้ไอ้บรรทัดต่อไปมันก็จะไม่ตรงแล้ว
อ่ะ
ผมก็ต้องมาแบบคอย spacebar เรื่อยๆให้มันตรง
ฟ้าแถวนี้เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีแล้ว
เอาจริงไหม
เออเป็นการแบบทำสารบัญให้ auto
นั่นแหละ
อืมปอโทน่าสนใจ
น่าสนใจ
อยากเรียนปอโทคณะอะไรฮะสายไหน
อยากเรียนคณะอะไรอ่ะ ผมก็อยากเรียนออกแบบเหมือนเดิมแหละ ใช่ แต่จริงๆแล้วผมก็เรียนมามากพอแล้วนะ เรียนมาทั้งชีวิตอะทุกคนตั้งแต่อนุบาล จนป.ตรีสิบ กี่ปีวะ
ว่าเลย
สิบกว่าปีแล้วอะ
สิบสอง สิบ
เออ
สิบสองสิบสามสิบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบแปด
สิบแปดปีนะครับที่เรียน จบมาก็เคว้งเลย
เคว้งเลย
เออ
โดนโควิดอีกเคว้งเลย
ว้าว ชีวิตที่แบบ
ชีวิตนี้ฮะ
เรียนอยู่ดีๆแล้วตัวเองต้องจบอะ
การศึกษานี่คือการลงทุน
ครับการศึกษาก็คือบางทีก็เป็นเหมือนทางลัดนะครับที่แบบ เขาทำมาให้คุณแล้วเขาลองผิดลองถูกมาให้คุณแล้วแล้วคุณก็แค่ เข้าไปเรียน แต่บางครั้งมันก็เป็นปัญหาที่ว่าเราไม่ได้ได้ลองกับประสบการณ์จริงเพราะฉะนั้นไปเรียนเนี่ยก็เพื่อทดลองดีกว่าครับ ไปใช้ทรัพยากรในมหาลัยให้มันคุ้ม ไม่รู้นะผมคิดอย่างนี้ผมคิดแบบ เกรดดีไม่ดีก็ช่างมันแต่ว่าเราต้อง ใช้ให้คุ้มอะ
กอบโกยอ่ะ กอบโกยความรู้
อุปกรณ์อะไรเราต้องลองใช้ให้คุ้มแท็กไหนอยากไปเรียนก็ไปเรียนเลย ไม่ต้องลงเรียนก็ได้ไปเรียนกับเพื่อนฟรีๆ
ซิทอินเหรอ ซิทอินแบบว่าไม่ลงทะเบียน
ไม่ลงไปไม่ลงทะเบียนแต่ไปเรียนกับเพื่อนนะครับ
ไม่เคยทำเหมือนกัน
เราเข้ามาสู่การเรียนได้ไงวะ
นี่เราต้องแบบมีแบบ ธีม education นะ เรามาการเรียนได้ไงวะเนี่ย
อืม
อาคาเดมิก
อ่าถ้าเกิดคุณฟุตบอลคุณจะ จบแล้วคุณจะเรียนต่อโทหรือเปล่า
คือผมอาจจะไม่ได้เรียนแต่ผมอยากเรียนนะฮะคือผมอยากเรียน อยากเรียนหลายทางมากคือในใจตอนนี้คืออยากเรียนการตลาด
เฮ้ย
แต่ดูจากเกรดตัวล่าสุดที่มันออกมาแล้วอาจจะต้องพักไว้ก่อนโปรเจกต์นี้ แต่คืออยากเรียนแบบว่าเกี่ยวกับสาย culture อะขายแบบ
อืม
วัฒนธรรม อืมภาษาอะไรอย่างงี้ จริงๆเนี่ยอยากเป็นอาจารย์เลยอยากเป็นอาจารย์มหาลัย
เฮ้ย
เออ
แล้วแบบ ภูมิฐานอ่ะ
เออแบบว่า รู้สึกว่าการเป็นครูเนี่ยมันคือการให้ที่แบบว่าเราสามารถให้เท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าความรู้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องการให้เรามันไม่ได้ลดอะนึกออกปะการให้ความรู้อะ นั่นแหละฮะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
แต่คือมันจะอยู่ไม่ค่อยรอดนะการเป็นครูสมัยนี้ <laughs> เงินเดือนอาจจะไม่พอใช้ฮะ
นั่นแหละครับนั่นก็เป็นบทความดีๆของณดลนะครับ
อ๋อคือตอนแรกจะเป็นครูเว้ยแต่คือเหมือนว่า คือเดี๋ยวนี้คนอาจจะไม่รู้ว่าการเป็นครูมหาลัยอ่ะจะต้องจบปอเอกเว้ย
ใช่ใช่ใช่
คือจบปอโทอ่ะไม่พอแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าถ้าปอโทเนี่ยยังพอ เขาเรียกว่าไงตะเกียกตะกายขึ้นไปได้อะแต่ถ้าปอเอกเนี่ยอาจจะแบบว่าคือเราไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะหมดไฟหรือเปล่านึกออกไหมเราจะหมดไฟอาจจะหมดไฟทางการศึกษา
อือฮึ
ก็เลยไม่เอาดีกว่า
ก็ นั่นแหละครับอาจารย์มหาลัยก็ต้องต้องเร่งทำแบบ
อืม
มันต้องมีผลงานทุกปีใช่ไหม
ใช่ต้องอยู่งาน
ใช่
ต้องทำ paper ทุกปีอันนี้คือพักเลยอันนี้พักก่อน
ใช่ต้องทำ paper ทุกปี เพื่ออะไรเพื่อมหาลัยใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละครับ ก็
ขายเปิดร้านไก่ทอดดีกว่า
แต่สำหรับผมแล้วผมการันตีได้เลยว่า ด้วยปริญญา ตรีสิบหกใบของผมที่ผมมีอยู่นะครับ
สิบหกใบเลยเหรอ อีลอนมัสก์ไปเลย
คือจบ คือจบใบเดียวแต่ว่าซีล็อกเพิ่มมาอีกสิบห้าใบ
<laughs>
เลยเป็นสิบหกใบนะครับผม การันตีด้วยปริญญาตรีสิบหกใบ นั่นแหละครับ
เอ้า เราเนื้อหาคือตรงไหนวะ
ก็ก็กูจบใบเดียวแต่กูแบบ
แล้วไงต่อ
กูซีล็อกเพิ่มไง
ก็ด้วยปริญญาของผมสิบหกใบ
ก็ก็ก็จะได้หมูก็จะได้หมูได้ว่าผมปริญจบปริญญาตรีสิบหกใบ
อ่ะ ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นยี่สิบใบละ
เอ้ย
เดี๋ยวจะไปซีล็อกเพิ่มอีก อีกสี่ใบ จะได้บอกทุกคนได้ว่าผมจบปริญญาสิบยี่สิบใบครับ
เฮ้ยเฉียบอยู่นะ เขียนเรซูเม่ได้เลยแล้ว
ไปสมัครงานไงเวลาไปสมัครงาน
เขียนเรซูเม่
คุณจบคุณจบอะไรมาอ๋อผม
ปริญญาตรี
ถาปัดครับ ปริญญายี่สิบใบ แค่เนี้ยแค่เนี้ยเขาก็รับคุณแล้วเข้าใจไหมเป็นทริคง่ายๆ
เฮ้ย พอเข้ามาเท่านั้นแหละ
เออพอเขาถามต่อเท่านั้นแหละก็อ๋อก็ ปิ้นเพิ่มมาอีกครับจบใบเดียวแต่ปิ้นเพิ่มมาสิบเก้าใบ ได้หาอีกแล้วเขารับคุณเลย
เฮ้ย
เขารับคุณเข้าทำงานเลยผมบอกเลย
เป็นคนตลก ที่ทำงานจะได้มีสีสัน
ใช่เขาเขาเขาต้องการคนแบบนี้แหละ
เฮ้ยมันแบบ เข้าไม่ถึงวะทำไมกูไม่คิดไม่ได้วะ
ครับ เราเราไปดีกว่าไหมก่อนที่จะ
ก่อนที่จะเลือนไปกว่านี้
ก่อนที่จะเรื้อนซะไปกว่านี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
เฮ้ยไลฟ์ที่ยาวที่สุดในชีวิต
ใช่ก็ อยากให้ทุกคนเอ่อมีความสุขนะครับในวัน ปีใหม่นี้ครับก่อนถึงปีใหม่แล้วกันก็มาอวยพรทุกคนนะครับขอบคุณที่ เอ่อเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้นะครับอยู่กับพวกเรา ไปแบบว่า ให้เราฟันฝ่าอุปสรรคไป ได้จนถึงทุกวันนี้ครับให้รอดมาถึงสิ้นปีนี้ได้เนี่ยขอบคุณทุกคนเพราะว่าทุกคนจริงๆนะครับ ก็ นั่นแหละครับไม่มีอะไรละขอบคุณขอให้มีความสุขมากๆครับ บ๊ายบายจ้า
Happy New Year
Happy New Year จ้า กูจะไม่ถามมึงว่าปิดยังไงเดี๋ยวกูปิดเอง